น้องมันบอกว่าจะมารีวิวรถให้นะคันไหนนะ
คันไหนก็ได้
คัน โอเคคัน
รู้เรื่องพี่สอนผมเรือสิ
อะไรไม่ใช่อย่างเงี้ยทำดิ และขบูอะไรเขาเรียกขบูอะไร ขบูอะไร
ขบูอะไร
ไม่ใช่อันนี้ขบูอะไรเขาเรียกขบูอะไร
ขบูอะไร
โหเต็มคาราเบลไอ้เหี้ย
เต็มคาราเบล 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 ครับผมเป็นเล็กตัวน้อยแล้วก็สวัสดีพวกแดกน้ำกระทำแล้วก็เทวดาตัวน้อยเด็กแว้นทั้งหลายนะทุกคนนะวันนี้เราก็อยู่ร้านช่างแชมป์นะ ดีดทั้งวันไม่มีงานทำกูก็ดีดอ่ะไม่มีงานทำกูต้องทำอ่ะคือหาอะไรสรรหาทำอ่ะ แต่ที่ผมมาอย่างเงี้ยทุกวันอ่ะผมชอบลูกน้องเขาเว้ยลูกน้องเขาแบบปึ๊ดปัดปึ๊ดปัดปึ๊ดปัดดิขนาดลูกพี่ขยับปึ๊ดปัดปึ๊ดปัดปึ๊ดปัดแล้วลูกน้องจะไม่เหลืออะไรอ่ะเป็นไงท่านแชมป์
I love you
I love you
ดีดอาการดีดแต่ไม่ได้ดีด คืออาการมันดีดเหรอ
ดีดการทำงาน
ดีดการทำงาน
เราต้องดีดการทำงานแต่ว่าวันนี้เปิดร้านเร็วหน่อย
ก็เปิดเลยทุกวัน7 โมง 6 โมง
นี่ร้านนะปิดกี่โมงนะ
แล้วแต่ลม
ปิด 3-4 ทุ่มเปิด7 โมงเช้าอ่ะเดี๋ยวเราไปเจอกันที่บนรถดีกว่าเดี๋ยวเราไปทริป เขาพญาเดินธงนะครั้งนี้ครั้งที่2นะ
A few moments later.
เคถึงแล้ว ถึงเรียบร้อยแล้ว ถึงแล้ว มาหาเจ้าถิ่นก่อน มาหาเจ้าถิ่นก่อนแล้วเรามาถึงเราต้องมาหาเจ้าถิ่นใช่ไหม
โอ้เจ้าถิ่นที่ไหนแล้ว
เจ้าถิ่น
มาไกลด้วยดิ เราไปออกกล้องเลยแนะนำตัว
หาเจ้าถิ่นก่อน
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ผมยืมกล้องที่รถมาติด
ได้มีตัวติดไหมล่ะ
มี
ตัวติดอะหาตัวติดมาดิ หาตัวติดมาดิ
ไม่ใช่อันนู้นก็คนจะโยกอยู่แล้วจะหลุด
ดูดิดูคนเต็มเลยเขามาหากูเขาไม่ได้ไปงานใช่ป่ะ
ใช่
เขามาหาเราเขาไม่ได้ไปงาน
พยายามตอนนี้เราเบียด ซ้อนเลย
เนี่ย สวัสดีครับคน เมียมึงทิ้งหรือเมียมึงเลี้ยว
เมียเลี้ยวเมียเลี้ยว
เมียทิ้งหรือเมียเลี้ยว
เมียเลี้ยว
เมียเลี้ยวได้ไงอ่ะทำให้เขาเลี้ยวไม่ได้นะ ต้องเดินขึ้นไปใช่ไหม
ใช่เดินขึ้นไปพี่คนเยอะ
โอ้ต้องเดินขึ้นไปโอ้เมื่อยด้วย
คนอย่างเยอะ
ฮะ
คนเยอะจัดเลยพี่
ใช่เหรอ เดี๋ยว ขึ้นรถมา คนเยอะมากนะ
คนเยอะจัดอะพี่
ไม่ได้มานานใช่ไหม
อยู่หัวตลอดเลยอ่ะ
ใช่เหรอ
โอ้หันมาไม่เจอใครเลยแบงค์
โอ้ ไม่ใช่ FC คนนี้คนเดียวเลยเนี่ย ฮะ
ปาดหน้าดูเลย
คันนี้เป็นสเต็ปอะไรพี่
66 ชัก 7
66 ชัก 7 4 วาล์วแต่เดี๋ยวนี้พวกไป4 วาล์วแล้วถ้า2 วาล์วนะไม่2 วาล์วนะไม่ต้องพูดถึงหรอก โอ้ อยู่ไม่ได้ 66 ชัก 7นะ66ชัก
อยู่ไม่ได้
7นะ4 วาล์วนะทุกคนนะ
ฟังเสียงมากพี่
ฟังเสียงหน่อยฟังเสียงหน่อย ลุยเลย อันนั้นสีเป็นโค้ดสีม่วง วงล้อไอ้ตองครับวงล้อไอ้ตองที่เลือกใช้วงล้อไอ้ตองดีไหมพี่
ดีครับใช่ดีครับ
แข็ง วงล้อไอ้ตองแข็งครับ เห็นไหม เป็นไง เป็นไง ฝากลงกึ่งด้วยลงกึ่งอะไรครับเนี่ย ลงกึ่งช่างมอส ลงกึ่งช่างมอสสระบุรีครับ เขาบอกว่าสระบุรีไม่ได้มีแค่อะไรนะ สระบุรีไม่ได้มีแค่กะหรี่นะครับรถก็แรงนะครับ โอเครู้เรื่องครับดูคนน่าจะวิวน่าจะสวยใช่ไหม จะดูวิวน่าจะสวยไปเดินไปข้างหน้าเลย
พี่ครับขยับ
ไอ้แบงค์บอกว่าคันสวย พี่เขาขับรถขยับรถให้หน่อยครับ
คันไหนคันไหนอะ
คันครับ
ไอ้เหี้ย
รีวิวรถให้หน่อยพี่
ฮะ
รีวิวรถให้หน่อย
ฮะไหนอะ
ไหน
นู่น
เอาพาไปดูดิคันไหนอย่าเพิ่ง
คันไหน
คันไหน
คัน
ป่วยพี่
เอ็งเอาเอ็งมานี่ มา น้องมันบอกว่าจะมารีวิวรถให้นะคันไหนนะ
คันไหนก็ได้
คัน โอเคคัน
รู้เรื่อง
รู้เรื่องมาคันนี้เป็นสเต็ปอะไรครับ
66 7ครับ
6 7 4 วาล์วอ่ะ
ครับผม
คันเนี้ย
66 7เหมือนกันครับ
6 7
แต่2 วาล์วนะ
2 วาล์วนะเอาแค่นะ
66 5
6 5 โอ้ 2 วาล์วหมดเลย
2 วาล์วคาบู
อันนี้
72
72ไอทีมงานอะไรครับ
สอวอเตอร์โค้ดครับ
เราไม่ได้โค้ดรู้เรื่อง วันนี้แดกไปวันนี้แดกใครไปยัง
ยังเลย
ยังเลย
เขามาก่อนเขา
เพราะว่าเขามาก่อนเขาโอเครู้เรื่องครับ
ครับผมครับ
สวัสดีครับผม
ได้รู้ไงพี่
สวยปะ ครับ สวยไหม
โห
สวยไหม
สวยมากพี่
สวยไหม
มากสุดๆอ่ะ
พี่ขาสั้นวะ เออ ขาสั้นสวยไหม
สวยมาก
สวยจริง ถ้าสมมติว่า น้ำท่วมโลกอ่ะเราจะมาอยู่บนนี้เว้ยเพราะว่าเรารอดมากที่สุด เฮ้ยรอดสมมติว่าเราอยู่บนเนี้ย เราอยู่บนเนี้ยเรารอด โอ้น้ำเยอะเนี่ยกัน ดูดิอันนู้นเขื่อนป่าสัก ฝั่งนู้นอ่ะเขื่อนป่าสัก ดูดิ ที่สวยว่ะ อู้แต่น้ำเยอะมากเลยอะกันนะ สวยไหมเฟรมมาครั้งแรกใช่ปะ
สวยมากพี่ ครั้งแรกในชีวิตเลยไม่เคยมาสวยมาก
สวยไหม เฮ้ยแต่ไม่มีอะไรกั้นเลยนะทุกคนนะอยู่
ต้องระวังระวัง
ห่างจากบ้านเราประมาณ
50 กว่าโลได้
50 โลห่างจากบ้านเราประมาณ50 โล ดูดิ โอ้สวยมากอะทุกคน
ถ้ามาเร็วกว่านี้ก็จะเห็นหมอก
ใช่ใช่แต่เราเกรงใจคนที่เขามากางเต็นท์เว้ย
ใช่ครับเพราะว่าเรามาเสียงดัง
เราเกรงใจเขาเพราะว่าเนี่ยเขากางแต่เมื่อคืนปุ๊บแล้วตอนนี้ เป็นเวลา9 โมงประมาณเขาก็แบบตื่นเวลานี้แหละ
ใช่ถ้าเรามาเช้าเกินมันก็จะนั่นนะพี่เนาะ
อากาศ ใช่อากาศพี่ว่าน่าจะเย็นมากเลยตอนช่วงหน้าหนาวอ่ะใช่ไหม
ใช่
เดี๋ยวเราไปดู อันนู้นดีกว่า เฮ้ยมานี่เลย มานี่ก่อนมานี่ก่อนเร็ว คันไหน
อะไรพี่
คันไหน
คันหลัง
อะไรนะอะไรนะ
คันหลังพี่
คันไหนตกลง
คันหลัง
คันหีหรือคันควย
คันหลัง
คันหลังโอเค
คันตูดพี่คันตูด เอ็งมี มีแฟนยัง
ไม่มีใครเอา
ใช่ ไม่พี่ถามหน่อย
อ่ะ
เอ็งอายุเท่าไหร่
18 จะ 19เพ
18 19เอ็ง
เดี๋ยวไอสัตว์มึงเอาเท้าใครมาเนี่ยไอ้เหี้ย
รองเท้าน้อง
มึงก็ใส่มาทำเหี้ยอะไรของเขาเนี่ย
เอ้า
เอ็งเคยเลียไหม
ไม่เคย
เอ็งเคยเลียไหม
ไม่เคย พี่สาวผมเรียน
ฮะ น่ะ
พี่เลียไหมล่ะ
พี่เลีย
เลียไง
อ้าวก็เลียไง
เอาพี่สอนผมเลียสิ
อ่ะไม่ใช่อย่างเงี้ยทำดิ เออ
วันพระวันเจ้าไม่เว้นกันเลย อยากจะดูแต่หี
วันนี้เราก็มาอยู่ช่างกัดลพบุรีนะครับ
โอ้ยช่างชื่อดังเลย
ดังจริง
เพราะว่าคันนี้ไม่อยู่หัวคันนี้อยู่หัวมัน
ช่าง รีวิวผมหน่อยครับ
อันนี้รุ่นอะไรครับผม
อ่ะ
เมาครับ
ใช่อันนี้รุ่นอะไรครับผม
อันนี้รุ่นอะไร มาฝั่งนี้
อันนี้รุ่นอะไรครับรุ่นอะไรครับ
อันนี้รุ่นอะไร ดีมเลย ดีม
ดีม
ซุปเปอร์ขับ
ดีมซุปข่าวครับดีมซุปข่าวครับ
ดีม
ไม่คันนี้ทำลูกอะไรมาครับผม
คันนี้ทำลูกอะไร
โอ้ชัดเจน
โอ้โหชักเจ็ดคัดมือคัดมือหรือว่า
โอ้โหชักเต็ด คัดอะไร
ขัดมือครับ
คัดมือ
ไหนลองให้ดูหน่อยลองขึ้นแล้วเรา
ไหนขึ้นนี่ขึ้นนี่
ลองแบบเกียร์หนึ่งออกตัวอะไรเงี้ยลองทำให้ดูหน่อยได้ไหมหมอบอะไรเงี้ย
ไหนเฮ้ย
ไอ้เหี้ยรถเร็วแต่คนช้านี่หว่า
อ๋อและขบูอะไรเขาเรียกขบูอะไร
บู
ขบูอะไร
บุญเลย
ไอ้กองเชียร์ชอบ
ไม่ใช่อันนี้ขบูอะไรเขาเรียกขบูอะไร
บุญไร
โหเต็มคาราเบลไอ้เหี้ย
ไม่ใช่พี่ถามเองว่าอันเนี้ยขบูอะไร
เอฟเฟอร์
ไอ้ อันนี้ไอ้ท่ออะไรท่อของใครท่อของใคร
เฮง
นะ
เฮง
พี่บอกมันบอกท่อเองไอ้นายหยีท่อเอง แล้วคันเนี้ยมานี่ก่อนคันนี้รุ่นอะไรครับ
ไรมาครับ
ร้อยมาอะไรครับ ร้อยมาอะไร
ไรมา
บังอะไรบังพัด
บักพันบักพัน
บอกพัน
เฮ้ยเป็นพวกเราขาวด้วยว่ะ
ไม่ใช่น้ำเปล่า
เอาอ๋อ
เขาไม่ใส่ยูบ็อกแล้ว
ฮะ
ใครเจ้าของรถเนี่ย
ไหนเจ้าของรถ
นี่ดิเจ้าของรถไหนอ่ะ
นี่ดิ
หาย
โอ้โหพวกเราขาวด้วยเราเองอ่ะ
มีแต่เจ้าของรถ110ตรงเชงครับ
ไหนคนไหนเจ้าของรถ
รีวิวให้หน่อยครับ
อันนี้ให้เด็กเพราะว่า
เฮ้ย
เสื้อใครอ่ะ
ไอ้เยี่ยมใส่เสื้อคนตายทำไมวะ
บ้า
เฮ้ยไอ้ใส่เสื้อคนตายวะใส่เสื้อร้อยจอ109ใส่เสื้อคนตายวะ
เดี๋ยว
จริงไหน ไอ้คันรถใครรถหนู
ครับผม มาใกล้ๆดิ
ให้เพื่อนถือเอามาใกล้อันนี้เป็นสเต็ปอะไร
53ครับ
53ร่างเดิม
อันนี้เราอยู่ลพบุรีอะ
อยู่ลพบุรีใช่ปะ
ไม่อันนี้แต่งคนละสไตล์แบบกับพวกอีสานโซนอีสานเปล่าวะ
เองต้องแต่งแบบว่า
โซนอีสานแต่งโครงไก่บ้านเรายังไม่มีโครงไก่เลย
ดูชักก่อนครับดูชักก่อนครับ
ดูชักดิ
ไหนชักวะ ไหน
ดูปลาเกงครับ
ไม่ใช่ 53อ่ะไม่ใช่53อ่ะมึงขี้โม้กูแล้วเนี่ย
53จริงพี่
โอ้โห
โน่นอาซีพี่อาซีอาซีเขียวนู่นพี่
อันนี้เขียวพี่
เอาอาซีดีกว่า ไม่มีเบรกด้วยพี่จะลงไงยังไม่รู้เลย
เอาดีๆ
เอาจริงพี่เบรกหน้ายังไม่มีเบรกหลังก็ไม่มีน่ะ
โอ้โหพวกมึงนี่เนาะ
ไก่อะพี่
มาไงเนี่ยฮะ
ไม่งั้นเหรอพี่
โอ้โห เราจะมารีวิวโครงไก่นะ ทำไมไหนเขาไหน
นี่โครงเดิม
ทำไมถึงชอบวัยรุ่นทำไมถึงชอบโครงไก่อ่ะ
เพราะมันลอยครับ
มันลอยใช่ป่ะ
คนก็ลอยครับ คนก็ลอยไปแล้ว คนก็ลอยแล้วครับ
กูว่าน่าจะคนน่าจะแรงกว่ารถใช่ป่ะ
แรงกว่าอยู่แล้วครับ
แรงกว่ารถอันนี้ลูกอะไร
รถเป็น120คนเป็น130เดิม
เอ้าทำไมมันออกเนี่ย
มันเป็นท่อตัวใหม่
อ๋อมันเป็นตัวใหม่เหรอถ้าตัวเก่าอย่างนี้ใช่ไหม เราไม่ใส่เราไม่ทำแบบหมกๆไม่ใส่ให้มันครบ เอาไว้แดกไง
เฮ้ย เดี๋ยว
ฮะ
เพราะรถมันไม่แรง
ไม่แรงเนาะไม่แรงขี่มาได้ไงเนี่ย อันนี้เป็นสเต็ปอะไร
เดิมท่อชักซีโกสา
ไงบ้างครับ
ดีครับก็ดีครับ
ประสบความสำเร็จไหมครับ
ประสบครับประสบ
แดกใครบ้างครับแดกทุกคันเลยใช่ไหม
โดนหัวแดกครับมาเดิมๆเลยพี่
มาเราต้องบอกแดกเขาดิ
แดกครับแดกครับแดกทุกคันเลยพี่
แดกทุกคันเลยใช่ไหม
พี่
ต้องพูดแบบแดกทุกคันเลย
ครับพี่เหงามากเลยพี่
เนี่ย ข้างหน้าเหงาชิบหายเนาะ
ใช่พี่เหงามากเลย
โอ้แม่งตามไม่ทันเลยใช่ป่ะ
ใช่พี่ลมเย็นเจี๊ยบเลยข้างหน้าพี่โคตรเหงาอะพี่
โอ้ลมเย็นเจี๊ยบเลย
ครับ
เดี๋ยวมีทริปไหนก็คือแดกหมด
ครับแดกหมดพี่แดกหมดพี่
ใช่ไหม มีทริปไหนแดกหมดเลย
ใช่พี่แดกหมด
โอเคใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งด้วยนะอย่าลืมติดตามชมช่องใหม่นะช่องต่อไปนะทุกคนนะ
ช่องไหนพี่
ฮะ
ผมขอไอชื่อช่องหน่อยพี่แต่ผมไปติดตาม
แบงค์เล็กตัวน้อย
ครับผมพี่
แล้วตกลงคันไหน
อันนี้พี่
โอเค let's go.